สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ DIG นะฮะกับเกม Super Crate Box นะครับผมก็เป็นเกมแนว 2D นะฮะก็วิธีเล่นก็ประมาณ Mario หรือไม่ก็พวกคอนท่าอะไรพวกนี้นะครับผมใช้เมาส์ในการยิงปืนนะฮะ ก็ไปดูตัวเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม นะ normal ครับโอเคครับ เนี่ย <coughs> ใช้ลูกศรในการเดินนะครับผม spacebar ในการยิงนะครับทำไมกูยิงไม่ออกวะเนี่ย
ยิงดิ
โอ้ไม่ใช่ครับกด X ในการยิงครับ
มา หายไปกับอากาศไปแล้ว
อ๋อกูตก ไม่เห็น ทำไมกูถึงมองไม่เห็น
อะไรมองอะไร
ไม่เห็น <coughs> โอเคครับ
อะไร
เอาใหม่ฮะ
เอาใหม่ยังไง
<coughs> บูม บูม เอออ้วอ้วอ้ายิงไม่ออก นี่เป็นไงล่ะมึง ยิง slow motion แต่ รับไปปืนนี่ปืนกล
ไปของพวกกูคน
บูมอ้าว บุม เกมนี้นะวิธีการผ่านก็คือเราต้องเก็บกล่องไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะผ่าน มันจะมีตัวเลขอยู่ด้านบนนะครับผม นั่นคือตัวเลขที่ให้เราผ่านนั่นเองนะ หรือเก็บกล่องให้ครบตามจำนวนนะครับผม ครับ
จริงเหรอครับ
อ๋อแล้วนั่นครับคือ super boss ครับอ๋อ บอส ขอให้ได้ปืนดีๆเถอะโอเคลูกซองไม่ไงเป่า เป่าตายไอ้เหี้ยทำไมบอสมันเยอะจังวะ โอ้ เอาปืนคู่ไปกิน
อ๋อรู้แล้วมันมีอะไรเพิ่มมาใหม่
เอ อช้าสิจ๊ะ
ล็อกเก็ตช่วย
จอยชาร์จแบตสิ
แดงซะด้วย
อีเป็นไงล่ะมึงโดนหัวไปเลย โอเคครับตอนนี้เราต้องเก็บกล่องครับต้อง เคลียร์ด่านหนึ่งให้ได้ครับผมตอนนี้ นะ เป็นการกินแดกเวลาที่ดีมากเลย ไอ้พวกนี้นี่ มันเยอะไปแล้วบูม เฮ้ยทำไมกูยิงปืนไม่ออก โอ้ เออเอาไปกินอ่ะ แล้วไก่เราบินอ่ะไก่บินไก่บินโอ้โหท่าทางจะน่าอร่อย จะเห็นคนไทยบินได้ นะ ลูกซองลูกซองในตำนานครับ shotgun เย่ shotgun shotgun ยิงครับลูกซองยิง โอ้โหลูกซองไปไม่ถึง ปืนนี้ถ้าใช้แรงนะครับต้องยิงระยะเผาขนครับ ไม่เข้า เผาขนเผาขนเผาขน ต้องเผาขนนี่เป็นไงล่ะ เผาขนเป็นไงล่ะ เผาขน เผาขนเผาขน เผาขนเป็นไงล่ะอะไรครับคุณตาครับผมตอนนี้เราก็ได้มีแขกรับเชิญเข้ามานะครับก็คือคุณตาจากช่องรายการ เดกูออนนั่นเองนะ อะไรนะครับผม
ผมบ่นอยู่ตั้งนานแล้วครับ
อะไรนะครับผม
บ่นอยู่ตั้งนานแล้ว
โอเคครับผมพูดอยู่ตั้งนานครับผมเพิ่งได้ยินครับโทษทีโทษที กำลังอธิบายครับกำลังเล่นเกมอย่างเมามันนะ
บ่น
ครับผม
เขาบ่นเขาบ่นอะไรเขาบอก
ยังไม่ได้บ่นเลยครับเนี่ยตอนนี้กำลังอธิบายเรื่องเกมอยู่ครับตอนนี้กำลังจะผ่านเขา center <laughs> ด่านแรกอยู่เนี่ย
งงอ่ะพี่ป่วยอะไรครับเนี่ย
ก็เกม Super Crate Box ครับผม
อันนี้ตัวหัวใครครับ
เอาลูกซองไปกิน อะไรมึง
เมื่อกี้บอก
เป็นไงล่ะมึง ปืนคู่ในตำนาน ครับผมเราต้องเก็บกองเก็บกองเฮ้ยนี่มันบาซูก้า บุ้ม <laughs> บุ้ม
ตรงนี้มี
เอาให้ นี่ในการปิดฉาก ยิงไปดิยิงไปดิ reload โคตรนานเลยปืนเนี้ย
เปลี่ยนปืนครับ
บูม headshot
โอ้โห
แค่เราไป แกเราไปแกเราไปแกเราไปแม่งไม่ยอมหลับ เย้ บอสุก้าบูม บาซูก้าในตำนานครับตอนนี้ปืนคู่ในตำนาน โอ้ปืนคู่แม่งยิงทีจอสั่นนะโอ้โหสุดยอด เราต้องมาเก็บกล่องครับบาซูก้าครับบาซูก้า พวกบาซูก้าคือจิตวิญญาณน่ะ เอาไปกินบูม เอ้ยเป็นไงล่ะ ทำไม มันไม่จบสักทีวะเนี่ย เกมแม่งก็เสียงสั่น บายแบ อู้เอ็งโดนเหยียบหัว อะไรวะ โหเกมนี้มันต้องให้ถึงโซ2 unlock now <laughs> ต้องให้ถึง 25 นะครับ อีกอันเดียวกูก็จะผ่านแล้วนี่หว่าอะไรวะ <laughs> งั้นเดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้านะครับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ See you again นะครับ bye bye นะครับ